ทำน้ำพริกน้ำปลาสักหนึ่งถ้วยหนึ่งถุงไป อันนี้พริกป่นคั่วใหม่ๆเมื่อวานนี้เนาะ มันจะเผ็ดระดิ่งสีเลยแหละ <laughs> พริกจินดา เท่านี้พอ กระเหว่าก็เตือนแล้วทำไมไม่ลงมารดน้ำต้นไม้ สายแล้วนะสายแล้วนะ มันก็จะบอกอย่างนั้นนะ โอเค สักหน่อยหนึ่ง โอเค ใช้ได้ ห่อ คราวนี้ก็ห่อ ไม่ใช่ไข่น้ำมันไม่ร้อนนะเนี่ยทุกคนน้ำมันร้อนแต่ไข่มันอยู่ในตู้เย็น งานงอกเลยคนนี้ ติดกระทะแล้วมั้ง คนมันใจร้อน ชีวิตมันไม่เป็นไปอย่างใจเรานะคะทุกคน ทอดไข่ยังไม่ได้อย่างใจเราเลย แม่ลูกกูกระเด็นทำไมเนี่ย บ้า เซ็งเลย ความตั้งใจกับความจริงที่ได้มันต่างกันเลยนะเนี่ย ทำน้ำพริกน้ำปลาสักหนึ่งถ้วยหนึ่งถุงไป อันนี้พริกป่นคั่วใหม่ๆเมื่อวานนี้เนาะ มันจะเผ็ดตะดิ้งสีเลยแหละ <laughs> พริกจินดา เท่านี้พอ กระเหว่าก็เตือนแล้วทำไมไม่ลงมารดน้ำต้นไม้ สายแล้วนะสายแล้วนะ มันก็จะบอกอย่างนั้นนะ โอเค สักหน่อยหนึ่ง โอเค ใช้ได้ ห่อ คราวนี้ก็ห่อ หมวยเอาไข่ไป2ฟองแม่เอาฟองหนึ่งแล้วก็ เหลือ เศษไข่เจียวเมื่อวานหน่อยหนึ่งพอแล้ว พริกน้ำปลาเดี๋ยวไปหาผักแก้มข้างหน้า แตงกวา แตงกวาหรือผักกรอบ แล้วแต่สะดวก พอแล้วได้แล้วค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ